สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นมาแชร์สำหรับท่านใดก็ตามที่ใช้โทรศัพท์แล้วโทรศัพท์อืดมากเลย เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ไปลบหรือล้างประวัติวิดีโอที่เราเข้าไปชมของเพื่อนๆ วันนี้ต้นมีเทคนิคดีๆ ไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะมีวิธีการล้างประวัติการรับชมวิดีโอของเราแล้วทำให้โทรศัพท์เราลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดได้อย่างไรไปเลยค่ะ ไปค่ะ
เปิดแอป Facebook แล้วมาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ กดจุด 3 จุดที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ กดเลือกบันทึกกิจกรรม ให้เลื่อนหัวข้อที่เป็นแถบสีฟ้า จนเจอวิดีโอที่เรารับชม กดเลือกเลยค่ะ ระบบก็จะขึ้นวิดีโอทั้งหมดของเพื่อนๆที่เราเข้าไปรับชม ให้กดจุด 3 จุดท้ายวิดีโอถ้าต้องการลบวิดีโอ แล้วกดปุ่มลบวิดีโอ วิดีโอก็จะหายไป แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะลบวิดีโอทั้งหมด ให้กดไปที่ล้างประวัติการชมวิดีโอค่ะ ระบบก็จะถามคุณแน่ใจใช่ไหม เฉพาะคุณเท่านั้นที่มองเห็นประวัติการรับชมวิดีโอของคุณ กดปุ่มล้างได้เลยค่ะ ระบบก็จะแจ้งว่าเราเริ่มล้างประวัติการรับชมวิดีโอของคุณแล้ว อาจใช้เวลาสักพักในการล้าง หากคุณมีประวัติการรับชมวิดีโอจำนวนมาก เมื่อข้อความแจ้งหายไปแสดงว่าเสร็จแล้ว ให้กดย้อนกลับไปหน้าเดิมโดยการกดที่ลูกศรด้านบนซ้ายมือค่ะ เลื่อนแถบสีฟ้ามาที่วิดีโอที่คุณรับชม กดลงไปค่ะ เพื่อทำการเช็คให้มั่นใจว่าตอนนี้วิดีโอที่เรารับชมไว้ได้ถูกล้างประวัติจากระบบเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้กดลูกศรซ้ายมือด้านบนออกมาอยู่หน้าโปรไฟล์ หลังจากที่เราล้างประวัติการรับชมวิดีโอของเราแล้ว จะทำให้การใช้ Facebook ของเรารวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ลองทำดูนะคะ